อย่างวันนี้ไปไหนอ่ะ ไว้สวนคุณป้าทำใหม่ แหม่มันโล่งจริงอะน่าเดิน เหี่ยวสักทีดูวะ
โอ้โหเละเลยดิน
จองก่อนจองก่อนจอง ไอ้ไม่เปื้อนนะป้าเปื้อนนะผมไม่ชอบเลย เดี๋ยวเท้าเปื้อนน่ะ ผมเป็นคนสะอาด
เยี่ยว เดี๋ยวเยี่ยวแล้ว เยี่ยวแล้ว
ยกขาเลย
ให้ไนโตรเจน
อ๋ออีกสักปีดไหมไม่เอาแล้วอีสวนตกกระปรกไปดีฝ่าไปนู่นละเย่หนูล่ะ ผมสายลุยอยู่แล้วครับ
ไปเลย
ผมมันสายลุยผมไปไหนก็ได้ครับ
เข้าห้องน้ำ
เย่ไปไหนเย่อยู่ด้วยกันก่อน ทับเลยทับรอยพี่หยางเลยกล้าเปล่า
ไม่กล้าครับ
ไม่กล้าครับผมกลัวครับทั้งบ้านผมกลัวพี่หยางคนเดียวครับผมกลัวแม่ตีมากกว่าไปกัดพี่หยางเนี่ย